กองทัพจีนยกเครื่อง J ยี่สิบ ยุติเครื่องยนต์รัสเซียเดินหน้าพัฒนาอัปเกรดเอง หวังเทียบรุ่น เอฟ ยี่สิบสอง Raptor ของสหรัฐ สื่อ South China Morning Post รายงานว่าเครื่องบินรบล่องหน J ยี่สิบ Generation ถัดไปของจีน ที่ใช้เครื่องยนต์ของรัสเซียจะถูกปรับเปลี่ยนมาใช้เครื่องยนต์ของจีนที่พัฒนาขึ้นเอง โดยวิศวกรชาวจีน ได้มีการสั่งให้ปรับเปลี่ยนเครื่องยนต์ ดับเบิลยู เอส ยี่สิบห้า จนกว่าจะเทียบเคียงกับ เอฟ ยี่สิบสอง Raptor ของอเมริกา โดยข้อมูลพบว่า ดับเบิลยู เอส สิบสี่ ที่จีนจะสร้างขึ้นในประเทศนี้ เป็นเครื่องยนต์ ดับเบิลยู เอส สิบ ที่ได้รับการปรับแต่งแล้ว ซึ่งจะมีศักยภาพเทียบเคียงกับเครื่องยนต์ เอ แอล สามสิบเอ็ด เอฟ ของรัสเซีย โดยมีรายงานว่าเรดาร์ระบบนำทางและชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์อื่นๆในซู สามสิบห้า เอส มีความด้อยกว่า J สิบหก ของจีน ทั้งนี้แล้วจีนเป็นลูกค้าต่างชาติรายแรกที่ซื้อเครื่องบินซู สามสิบห้า โดย พี แอล เอ ได้ใช้งบประมาณ สองจุดห้า พันล้านเหรียญสหรัฐในการซื้อเครื่องบินรบรุ่นซู สามสิบห้า จำนวน ยี่สิบสี่ ลำ โดยได้รับการจัดส่งครั้งสุดท้ายเมื่อปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ทั้งนี้แล้ว พี แอล เอ มีความจำเป็นต้องเร่งพัฒนา J ยี่สิบ โดยเปลี่ยนผ่านเครื่องยนต์ ดับเบิลยู เอส สิบห้า ให้เร็วที่สุด เพราะคาดว่าสหรัฐก็จะมีการส่งมอบเครื่องบินรุ่นที่ หก ของพวกเขาในเร็ววันนี้เช่นเดียวกัน